โอเควันนี้ก็จะมาแชร์เว็บเว็บโกงนะครับนี่ครับประจา์เว็บโกงนะครับเ네นี่ยเว็บล็อกดูดีไอพีไอเฟช็อปที่ว่าคนดังเขาส้กันผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วมั้งนะครับเเติมไปร้อยเนึ่ยนะครับถุนไอดีถุนอะไรไม่ได้นะ เป็ไม่ได้คลัเกมเลยเนีที่ว่าไม่ได้รอแล้วรอเล่าเนี่ยอมากดสูมแบบน,นี้ไม่ได้อะไรเนี่ยสมเพชรเอาละห้าสิบาทเนี่ยห้าสบเลเนี่ยมองไม่เห็นอาจจะมองไม่เห็ในห้าสิบเครดิตสามอันเนี่ยได้เลกเลือมาสามอัน ำอะไรได้ตมอาจารย์ยรน,รน,นะครับเว็บนี้ล็อกนะครับไม่มีออกนะอ,อ,อก่อไปเชื่อนะครับพวกที่ทำยูทูบเชอเขาจ้างนะครับเขาจ้างโฆษณาผมลองแมหมดไป2องแล้วนะนะีโนครย่ไปเชื่อครับมไม่มีใครได้เลยนะครับ เนี่ยมีแต่เกลือเกลือไม่มีออกนะไอ้ใหญ่ดีออกไอ้ที่พวกสุ่มได้เขาจ้างนะครับย้ำนะครับว่าของ้ามจ้างโปรโมทให้เฉยส่วนเว็บที่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเว็บนี้นะครับแนะนำเลยครับเว็บเนี้ย เว็บิบเันดีสุดเลยเวที่ผมใช้อยู่ประจำเดารอสักครู่นะครับผมนี่ครับเว็บิบฟับนะครับเวฟนี้ของรางวัลออกกอกจริงนะครับไม่เกียนนะครับนี่ออกง่ายด้วยครับผม นี่เว็บนี้ไม่เกียรยนะครับผมก็คือเว็บนี้อ่ะอย่าไปเล่นนะครับผมบอกไว้เลยครับผมจะหาวิธีบล็อกดูนะครับเผื่อคนอื่นเขาโดนโกงกันไปด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกนะครับผมเท่านี้นะครับฝากกดติดตามมาให้ด้วยนะครับผม